ชุดถังปั่นอีซี่ม็อบรุ่น คิว คิว ตัวถังปั่นมีหูหิ้วมีล้อเลื่อนมาพร้อมไม้ม็อบถูพื้นและผ้าม็อบไมโครไฟเบอร์ผืนใหญ่สองผืนไม้ม็อบหมุนได้ปรับสั้นยาวได้ส่วนผ้าม็อบซับน้ำขจัดคราบได้ดีมากตัวถังขนาดใหญ่และหนาดีไซน์รูปทรงสวยมากมีที่ใส่ขวดน้ำยาภายในถังที่สำคัญทำจากพลาสติก พี พี อย่างดีทนทานไม่บางไม่กองแกงถังปั่นรุ่นนี้มีทั้งถังปั่นซักและถังปั่นแห้งใช้งานง่ายปั่นง่ายเบามือไม่ต้องออกแรงเยอะสินค้าราคาไม่แพงมีสีให้เลือกสองสีสีชมพูและสีเขียวสนใจสั่งซื้อสินค้ากดที่ตะกร้าค่ะรีวิวชุดถังปั่นรูปทรงสี่เหลี่ยมมาพร้อมไม้ม็อบถูพื้นและผ้าม็อบไมโครไฟเบอร์ไว้เปลี่ยนอีกห้าผืนตัวถังมีล้อเลื่อนมีหูหิ้วดีไซน์รูปทรงสวยมากวัสดุทำจากพลาสติกอย่างดีทนทานไม่บางใช้งานได้ยาวนานถังปั่นรุ่นนี้ใช้งานง่ายปั่นง่ายเบามือสินค้าราคาไม่แพงมีสีให้เลือกสองสีและมีบริการเก็บเงินปลายทางสนใจสั่งซื้อสินค้ากดที่ตะกร้าค่ะไม้ม็อบถูพื้นมาพร้อมถังปั่นสองระบบและผ้าม็อบไมโครไฟเบอร์ห้าผืนใครที่กำลังหาไม้ถูพื้นราคาประหยัดอยู่เราขอแนะนำถังปั่นตัวนี้เลยค่ะมีทั้งถังปั่นซักและถังปั่นแห้งใช้งานง่ายปั่นง่ายไม่หนักมือและที่สำคัญตัววัสดุแข็งแรงทนทานมากไม่บางไม่ก้องแกงใช้งานได้ยาวๆสินค้าราคาไม่แพงมีให้เลือกสองสีสนใจสั่งซื้อสินค้ากดที่ตะกร้าค่ะ